ได้จาระบีไปกระปุกหนึ่งครับ เดี๋ยวพานั่งกับอาฮีหน่อย เจ้าอินซี โอ้ย
รอบหน้าจะให้ไปเองแล้ว
นี่ สบายแท้
ไอ้ที่ไม่แอร์ไม่เย็น
อีเย็นจนนี่ เย็นจน จะเลิกยังนี่ ฮะ
ยังเลยจะกล้าว่าจะไปวัดที่21ไร่
ไองาน21 ไร่นะ
นั่นเดียว
โอ้ไปด้วยเด้อ
ไปเถอะ
เนี่ย งานใหญ่เลยด้วยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเขารู้หนางานทำไงล่ะ
เอาอุ้ยงั้น ไม่ไปหรอก <laughs> เดี๋ยวมีคนไปตัดราคา
ใช่
เฮ้ยใช่ไหม เราต้องไม่บอกพิกัดฮะ
ไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหน
เอาเหรอ เอาลงคลิปไปเขารู้ดิ
เออ
เจ๊ เจ๊ไม่ออกรถใหม่วะเจ๊
โอ้ย
ไมโครนะ
แบบนี้ก็คูณเย็นน่ะนะ
นี่นะ
คูณเด็
โอ้ คันนี้คูณเนาะ
คูณมากอย่าพามั่งพามีเลย
นี่นะ
ใช่
โอ้
ไม่ต้องมีงวดส่งดีสบายใจ
เอ๊ ยอดเลย
หน้าฝนก็นอนรับ
เนาะ
นั่นเลย
<laughs> คันนี้ซื้อมานานยังคันนี้
จับไม่ได้อยู่แล้วเรา
กี่ปีแล้วนี่
น่าจะเข้าปีที่6ปีที่7
ตอนผมมาถ่ายตอนนั้นกี่ปีแล้วล่ะอู้
โอ้นานคันโอ้
เนาะ
ไม่ต่ำกว่า5 ปีของพี่วุฒิมา4-5 ปี
เนาะ ผมถ่ายบ่อแรกยูสึ
เลย
บ่อไหนวะ
บ่อบันดอน
เอ๊ะ จริงเหรอ ไม่ใช่บ่อนู่นบ่ บ่อแถวเฉลิมพระเกียรติไม่ใช่เหรอ
พี่บุ๊กมาก็เสียฟิล์มก่อนไม่ใช่นะไม่ใช่พี่บุ๊กอ่ะพี่
เอ๊ะ ที่ตักให้เสียฟิล์มวิ่งนะ
นี่
บ่อทรายทางนู่นน่ะ
เนี่ย
ใช่ไหม
บ่อดินแดงเนี่ย
เหรอผมจำไม่ได้อะลืม
อ้าวเฉลิมพระเกียรติพี่บุ๊กก็ไปนะ
ไอ้เฉลิมพระเกียรตินะ ไป คำคูณคำคูณ เอ้ยสุบ จะเอาไหมยางเก้าหรือยังไง
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
จะเอายาว
อันนี้มันไม่เป็นไรแล้วมันนานแรงนะหรอก
เฮ้ยเปลี่ยนขอบก็ดีเนาะ
นั่นเลย
เปลี่ยนขอบเป็นขอบ19ก็จบแล้วเนาะ
นั่นเลย
เออ
ไปซื้อรถตั้งหลายแสนละเป็นยางไม่กี่บาทหรอก
เปลี่ยนขอบเปลี่ยนยางก็ประมาณ40,000ซื้อรถใหม่ก็ตั้ง 3-4 แสนเนาะ
ใช่
เฮ้ยเปลี่ยนขอบเอาดีกว่ากัน
เปลี่ยนเป็นยางเก่าอ่ะ
ไม่เปลี่ยนขอบเป็น
19
19.5เนี่ย
โอ้แต่เฮงมันขับรถเปลี่ยว มันเอาตัวรอดเป็นดอกตีแต้มมันอ่ะ
ไป
เรียกเอานั่นเพิ่มขึ้นมา เรียกเอาค่านั้นเพิ่มหรือเปล่า
โอ้ยรอบที่แล้วต่อแค่เท่าไหร่6,000 กว่าบาท รอบนี้ต่อ7,000 กว่าบาทยังไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วทำไมต้องแพงกว่าเขาล่ะ
ไม่รู้ ค่าปรับอะไรหรอก
ค่าปรับเลยเนาะตั้งหลาย
เขาบอก ขาดเกิน ก็เลยปรับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลย ตังก็โอนไปแล้ว
โอ้ย3 เดือน
อู้แถวนี้ที่ลอกเยอะเนาะเจเนาะ
นั่นเด็
โอ้บ่อึดเด้ดินบ่อึดเด้เนาะ
พอลอกงามปุ๊บเขาก็ กล้าให้ไงตอนแรกเขาก็กลัว
เสียต้นแกลอกสวยเด้
นั่นเด็
แกทำสวยเลย
มันลอกมันไม่
ตอนช่วงปีใหม่ดินมันหลอกยาก
อืม
พอดินมันแห้งปุ๊บมันเริ่มหลอกง่าย
อืม
ตอนนั้นมันเหมือนแบบเราบังคับดินให้มันแห้งใช่ไหมล่ะ
ครับ
ดินยังเปียกอยู่เลย
นั่นเด็ดินเปียกเรามีงานไงคันไปรอมันก็หลายวัน
อืม
แม่ยางหลังมันยังที่เลย
นี่นะคันนี้นะ
เจ็ด
ไอ้แค่นี้มาจากไหนนี่
ปากช่องเลย
ช่อง
โอ้
ขอต้นวิ่ง
เนี่ย
หลายครั้งเราไม่ได้มีโอกาสเอาเขาสักทีเลย
อืม
เดี๋ยวไปงานใหญ่เรารถไปพอก็เลยให้เขามา
เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเอาผมรถมาเสริม
เสริมนะ
เออ เดี๋ยวนะถ้าเทงานใหญ่เดี๋ยวเอารถมาเสริม นี่
ใช้มะนาวครับ
ยังไม่มีคนขับเลย มีไหมแถวนี้ มีไหม
มันก็มี
นี่แต่มันไม่คือ
อ๋อมันไม่คือ
ผมไม่กล้าเอาให้ครับเรา
อ๋อ
เดี๋ยว
ก็ให้เองเป็นคนจัดการไง เป็นผู้จัดการไปเลยไง
ผมอยู่คนเดียวสบายใจกว่า
ไอ้นี่เหมือนลูกน้องฉันนะทุกวัน
เออ
ไม่ต้องทำไมเลย
อยู่คนเดียวสบายใจเลย
ไม่ต้องยุ่งกับใครเนาะ บางทีเราแบบหาคนขับมาคนขับไม่ดีก็อุ้ยปวดใจ
บางคนขับได้ก็ขับเป็นมันก็ต่างกันนะ
อืมขับได้กับขับเป็น ขับแล้วดูแล
เด้อ
อืม
มันมีคนแบบเนี้ยแต่มันจ้องของกับผม
อืมนี่ <laughs> จองหองเลยเหรอ
มันยิงเนี่ยผม
อ๋อ
ให้มันอยู่บ้านทำเบาขายเลย
เออ
มะนาวเลยตั้งแต่ไปนั่นก็จอดคุยเลย
วิ่งไกลไหมนี่ วิ่ง
อันไหน
กี่โลนี่
ไม่ได้จับเลย
อืม ขาละ4วะถึงไหม
4 โล 5 โลไม่ได้ เพราะแต่มันวิ่งทางใหญ่ได้ของวันนี้
ทางใหญ่วิ่งยาก
เพราะวิ่งไม่มีปัญหาปั๊บเลยนะเมื่อเช้าไปเที่ยวเดียวเอง
เหรอ อ๋อ นี่แหละอาชีพนี้อย่างงี้เนาะ เป็นงี้แหละอาชีพวิ่งดินเนาะ
นี่ขนาดรถเสียภาษีหมดนะ
อืม
พอ
มีแต่ปัญหา
พอวิ่งมาเราวิ่งอยู่ทุ่งนาก็เปลี่ยนอีกอย่างอีก
อืม ปัญหาเยอะนะอาชีพนี้เนาะ
ซื้อรถมาก็แพงยังต้องถูกด่าอยู่
<laughs> ทำใจ เอาวางเลย เออโอ้
นี่แหละคันนี้แหละชนต้นสะเดาอ่ะ
<laughs> มีหลายซอยอยู่ซอกแซกได้อยู่โอ้ยโอนี่เสร็จแล้วเหรอ
เอาดึงจะลงแล้ว
นี่มอลบรถระบบไปไหนวะนะ
ฮะ ว่าไปออกทางนู้นดิ
โอ้นี่
ฉันว่าเขาไม่ขึ้นมาดึงหรอกจี้
เขาทำอะไรทำสโลปบนนั้น
เขาปัดข้างปัดอะไร
เพราะว่าต้อง
อ้าวไปได้ไหมนี่
เราเซ็ตไปก็ดูสวยนะ
นั่นเด็ก
โอ้มาเอาอนาคตเป็นงานมาทำตั้งแต่เด็กเลย อยากเอาแต่ขี้เมามาทำ <laughs> ไม่เท่หมด
สรุปแล้วก็เปลี่ยนเป็นขอบ 19 ดีกว่านะ
ได้ไหม
จบเลย
เอาพี่อุ้มยังหนามันก็6น็อต825ขอ20เลย เนี่ย
เนี่ย
แต่ข้างหลังมันเป็นเสื้อเผา นี่ใส่
เอาถึงที่เทแล้วโอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลครับนี่โอ้น่าจะถมเต็มนี่เลยครับนี่ อ่ะ งานใหญ่งานใหญ่ นี่ใครคิดถึงเจ้าอินทรีครับ อ๋อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ยังหล่อเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นขอบ 19.5 เสียงเป็นเอกลักษณ์ครับต้องแดงต้องแดง <laughs>